สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เหตุผลที่เจียงอี้ดึงดั้นจะเข้าร่วมการชำระโลหิตให้ได้ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะต้องการที่จะเลื่อนขั้นเป็นศิษย์สำนักสามัญให้เร็วที่สุดจากนั้นจึงค่อยหาทางยกระดับเป็นศิษย์ชั้นยอด ซูรั่วเสวี่ยเคยกล่าวกับเขาไว้ว่าหากเขาไม่มีสถานะของศิษย์ชั้นยอดแม้แต่ศิษย์ที่จะเหยียบเข้าไปในตำหนักของปรมาจารย์เลี้ยวก็ยังไม่มี เจียงอี้ต้องรีบหาทางรักษาเจียงเสี่ยวหนุ่ยจากนั้นเขาก็จะค้นหาสถานที่อันเงียบสงบเพื่อบ่มเพาะพลังมันจึงเป็นเหตุผลที่เขาไม่อาจทิ้งโอกาสนี้ไปได้ ตั้งแต่ที่เจียงนี่หลิวรู้ถึงสถานะที่แท้จริงของเขา มันจะต้องส่งคนมาลอบสังหารเขาอย่างแน่นอน จากนั้นพื้นที่ในเขตของสำนักก็อาจจะไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยอีกต่อไปแทนที่จะรอความตายเยี่ยงคนขี้ขลาด ทำไมเขาถึงไม่ลองเสี่ยงโชคในโลกภายนอกดูละ หากเจียงอี้สามารถผ่านการทดสอบ เขาจะถูกเลื่อนขั้นให้เป็นศิษย์สำนักสามัญ หลังจากที่กลับไปถึงสำนัก เขาก็จะสามารถท้าทายศิษย์ชั้นยอดห้าคนเพื่อที่จะช่วงชิงตำแหน่งศิษย์ชั้นยอดมาครอง จากนั้นเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ก็จะเหลือเพียงแค่รอให้ปรมาจารย์เลี้ยวกลับมายังสำนักเท่านั้นแน่นอนว่าเจียงอี้ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาต้องเข้าร่วมการชำระโลหิตในครั้งนี้ มันเป็นเพราะเจตจำนงแห่งการสังหารเจียงอี้ใช้ความพยายามมากกว่าสองเดือน แต่ก็ยังไม่มีเงื่อนงำเกี่ยวกับเจตจำนงแห่งการสังหาร เขาจำเป็นต้องเข้าไปในสุสานของราชันสวรรค์เพื่อเสี่ยงโชคบางทีคงมีเพียงการต่อสู้ที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตเท่านั้นถึงจะทำให้เขาทำความเข้าใจกับมันได้ ตอนนี้เจียงอี้ราวกับถูกใบมีดจ่อไว้ที่คอตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องเพิ่มพูนความแข็งแกร่งอย่างเร่งด่วนแต่ดูเหมือนว่าเวลาจะไม่เพียงพอ โอกาสในการเข้าไปในสุสานของราชันสวรรค์จึงเป็นทางเลือกเดียวของเขา สามวันผ่านไปก่อนที่ฟ้าจะสว่างผู้ที่เข้าร่วมการชำระโลหิตต่างก็ตื่นหมดแล้วพวกเขามาร่วมตัวกันที่ประตูทางทิศใต้ตั้งแต่เช้าตรู่ เจียงอี้ตื่นเช้าด้วยเช่นกันเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่า แต่ก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นเฉียนว่านก้วนมายืนรอที่ประตูอยู่ก่อนแล้วเขายิ้มเล็กน้อยและตบไปที่ไหล่ของเจ้าอ้วน ว่านก้วนไม่จำเป็นต้องมาส่งข้าหรอกเจ้ากลับไปนอนเถอะ ฮ่าฮ่าลูกพี่ข้าไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อส่งเจ้าสักหน่อยก้อนไขมันบนใบหน้าของเฉียนว่านก้วนกระเพื่อมเล็กน้อยขณะที่หัวเราะ ในสำนักมันน่าเบื่อเกินไปอาจารย์ซูและข้าได้ทำเรื่องขอลาเพื่อที่จะกลับไปเตรียมพร้อมที่ตระกูล ดังนั้นข้าเลยคิดว่าจะไปส่งเจ้าที่สุสานของราชันสวรรค์ก่อน ไม่ใช่ว่าสุสานตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ แต่เมืองหลวงตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรอกหรือเจียงอี้แอบตั้งคำถามขึ้นในใจ แต่พริบตาเดียวเขาก็เข้าใจได้ทันที ดูเหมือนว่าเจ้าอ้วนคนนี้จะเป็นห่วงเขามากและต้องการที่จะตามไปส่งจนกว่าจะถึงสุสานให้ได้ เจียงอี้จ้องมองไปยังเฉียนว่านก้วนด้วยความซาบซึ้งแต่เขาก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาเพียงแค่ตบไปที่ไหล่ของอีกฝ่ายจากนั้นก็ออกเดินทาง บางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องเอ่ยออกมาเป็นคำพูดเพียงแค่รำลึกมันไว้ภายในใจก็พอแล้วไม่ว่าเฉียนว่านก้วนจะปฏิบัติกับเจียงอี้ด้วยความจริงใจหรือเพราะผลประโยชน์แต่เขาก็ยินดีที่จะปฏิบัติกับอีกฝ่ายในฐานะพี่น้อง และมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปไม่นานหลังจากที่พวกเขาออกจากที่พักร่างเงาสองร่างก็รีบตรงดิ่งมาหาพวกเขา ดวงตาของเฉียนว่านก้วนเป็นประกายก่อนที่จะตะโกน พี่อูซวง แม่นางหลินเอ๋อ จ้านหลินเอ๋อที่ยังคงปิดบังใบหน้าไว้หันมามองเจียงอี้ด้วยดวงตาที่งดงามดุจดั่งไข่มุกพี่เจียงอี้ เจียงอี้ยิ้มและพยักหน้าตอบรับในขณะที่คิ้วของเจ้าอ้วนถึงกับกระตุกเนื่องจากถูกเมินจ้านอูซวงหัวเราะออกมาเล็กน้อยและกล่าว เจียงอี้ไปกันเถอะเจ้ากับข้าไปด้วยกัน เฉียนว่านก้วนไม่ใช่ว่าเจ้าไม่ได้เข้าร่วมการชำระโลหิตหรอกหรือกลับไปเถอะเจียงอี้จะปลอดภัยเมื่ออยู่กับข้าเฉียนว่านก้วนยิ้มและกล่าว ฮิฮิข้าได้ขอลาหยุดแล้วข้าเพียงแค่ตามมาเพื่อความสนุกเท่านั้น แต่ข้าจะรอให้พวกเจ้ากลับออกมาจากสุสานของราชันสวรรค์ จ้านอู่ซวงจ้องมองไปยังร่างของเจ้าอ้วนด้วยความประหลาดใจ จากนั้นเขาก็ยื่นมือไปตบที่ไหล่ของอีกฝ่ายและกล่าวประเสริฐ เจ้าเองก็มีความรู้สึกดั่งพี่น้องเช่นกันหรือเช่นนั้นก็ไปกันเถอะ ท่าทีของจ้านอู่ซวงในครั้งนี้ทำให้เฉียนว่านก้วนระเบิดความดีใจออกมา เขาพยายามที่จะเป็นสหายกับจ้านอู่ซวงมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะเริ่มยอมรับเขาบ้างแล้ว เจียงอี้มองไปยังคนทั้งสองพร้อมกับรับรู้ถึงความรู้สึกอันยากจะอธิบายที่อยู่ภายในใจ แต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยสิ่งใดออกมาไม่นานนักพวกเขาทั้งสี่ก็ได้เดินทางมาถึงตำหนักทักษิณ ทันทีที่เจียงอี้ก้าวเท้าออกนอกประตู ดวงตาหลายคู่ก็จับจ้องมายังร่างของเขา เมื่อเขากวาดสายตาไปรอบๆก็มองเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยจำนวนมาก เจียงเฮิ่นซุย หลิวเหอ จีทิงยี่ เจียงฉีหลินต่างซุนเฟยหูและเจียงนี่หลิวพวกเขาเหล่านี้รวมตัวกันเป็นกลุ่มและถูกรายล้อมด้วยคนนับสิบแต่ก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขายืนล้อมเจียงนี่หลิวและชายหนุ่มที่สวมชุดสีดำในฐานะแกนกลาง เจียงอี้เมินเฉยต่อสีหน้าอันซับซ้อนที่เจียงเฮิ่นซุยและหลิวเหอแสดงออกมา ดวงตาของเขาเหลือบมองไปที่จีทิงยี่เล็กน้อยและแอบถอนหายใจ นางกับสิบสตรีอีกคนยืนอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย แม้ว่าจะแสดงท่าทีเฉยเมยแต่มันก็เป็นสัญญาณว่านางได้กลายเป็นสมาชิกพรรคพวกของเจียงนี่หลิวไปแล้ว เจียงอี้ดึงสายตากลับมาอย่างรวดเร็วและมองตรงไปที่เจียงนี่หลิว พวกเขาทั้งสบตาพร้อมกับปลดปล่อยจิตสังหารผ่านทางสายตา มันคือเจียงอี้ต่างซุนอูจี้จ้องเขแมงไปยังร่างของเจียงอี้ด้วยสายตาอันเย็นเยือกแต่ไม่นานนักความสนใจของเขาก็ถูกแย่งไปโดยบุคคลที่สามที่ก้าวออกมาจากประตูของตำหนักทักษิณรอยยิ้มอันชั่วร้ายเมื่อครู่แปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มอันเป็นมิตรในเสี้ยววินาที องค์หญิงหยุนเฟย ใครบางคนอุทานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเจียงอี้จ้านอูซวงหรือเฉียนว่านก้วนสายตาของพวกเขาทั้งสามคนต่างก็จับจ้องไปยังร่างของคนผู้เดียว สิบสตรีทั้งสามคนเดินเข้ามาอย่างช้าๆพวกนางสวมใส่ชุดที่ดูยะยวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหญิงสาวที่อยู่ตรงกลางนางสวมกระโปรงสั้นซึ่งเผยให้เห็นต้นขาอันเรียวยาวและสวมชุดเกราะหนังสีแดงรัดรูปซึ่งเผยให้เห็นสัดส่วนของขนาดหน้าอกอันน่าหลงไหลคู่นั้นของนาง ช่างเป็นหญิงสาวที่ทรงเสน่ห์ยิ่งนักเจียงอี้คร่ำครวญในใจหญิงสาวผู้นี้มีผิวสีน้ำตาลอ่อนราวกับข้าวสาลี ดวงตาของนางงดงามและเผยให้เห็นถึงความดุร้ายซึ่งดูคล้ายกับแม่เสือสาวที่พร้อมจะขย่ำบุรุษเพศทุกคน เป็นผู้หญิงที่ไม่เลวเลยจ้านอู่ซวงเองก็ถูกนางดึงดูดความสนใจเช่นกัน เมื่อจ้านหลินเอ๋อเห็นการแสดงออกของพี่ชาย นางจึงเอ่ยหยอกล้อ จ้านอู่ซวงไม่ใช่ว่าท่านเป็นชายชาตรีหรอกหรือเช่นนั้นก็เดินเข้าไปหานางสิท่านมัวรออะไรอยู่ ใช่แล้วแล้ว เฉียนว่านก้วนหัวเราะและกล่าว องค์หญิงหยุนเฟยอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้น แต่ความแข็งแกร่งของนางก็อยู่ที่ขอบเขตจื่อฝูขั้นที่หกแล้วนางยังมีศาสตร์เวทของอาณาจักรเทียนเซเวียน มีเพียงหญิงสาวเช่นนี้ที่จะเหมาะสมกับพี่อู่ซวง จ้านอู่ซวงเผยรอยยิ้มออกมาและกล่าวด้วยความมั่นใจ ชายผู้ที่มีชีวิตเพียงเพื่อฆ่าและก้าวสู่ความสำเร็จ ไฉนเลยจะให้ความสนใจกับความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงเจียงอี้ลูกเจี๊ยบตัวนี้เหมาะกับเจ้ามากกว่า เสียงของจ้านอู่ซวงค่อนข้างดังและดึงดูดความสนใจจากหญิงสาวทั้งสามในทันที ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนต่างก็จ้องมองไปยังองค์หญิงหยุนเฟยที่ดูเหมือนจะมีโทสะขึ้นมาเล็กน้อย จ้านอู๋ซวงทายาทสายตรงของตระกูลเทพสงคราม ทำไมถึงได้อ่อนแอเช่นนี้ ดูเหมือนว่าตระกูลเทพสงครามในตำนานจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนที่เขาเล่าลือกันกระมัง ดวงตาของจ้านหลินเอ๋อเผยให้เห็นถึงความโกรธ แต่ในขณะที่นางกำลังจะพูดอะไรออกมานั้น นางก็ถูกจ้านอู๋ซวงหยุดไว้ จากนั้นเขาก็กล่าว องค์หญิงหยุนเฟยเช่นนั้นข้ากับเจ้ามาประลองกันดีหรือไม่หากข้าแพ้ข้าจะยอมเป็นทาสของเจ้าเป็นเวลาหนึ่งปี แต่หากเจ้าแพ้เจ้าจะต้องมอบจุมพิตให้กับเจียงอี้สหายข้า เจ้าคิดว่ายังไง
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ